พี่ๆวันนี้เรามาซื้อของซื้อขนมให้ข้าวตอกที่แพทสเตชันของสาขาลพบุรีนะพี่ๆตรงข้ามกับอากองพันทหารราบที่หนึ่ง เนี่ยนะครับพี่ๆนี่ ค่ายทหารนะครับ นะครับตรงนี้ครับ สาขาประจำตอกแตก ไปพี่ๆมาเลือกซื้อของให้ข้าวตอก ขนมเยอะแยะเลย ใช่ ไม่ครั้งนั้นเอาแบบไหนไป อืม กับพี่ๆเขา มามีก็เลือก อันนี้เอานมเม็ดไปหนึ่งแหละ นมเม็ดละหนึ่งแหละ ก็ อืม หรือจะเอาเป็นแท่งให้แทะเลย อันนี้ เอานมเม็ด ถ้าเอานมเม็ดก็ไม่เอาแบบนี้ก็ได้ อันนี้มันมีกระดูกและฟัน อันนี้ไหม ตอนนี้เลือกกันอยู่ไม่รู้จะเอาอะไรดีเอาอันนี้ก็ได้ไงอืมเอาอันนี้ตกลงเอาอันนี้พี่ๆเดี๋ยวย้อนไปดูแบรนด์ให้เขาต่อนี่ไง นี่ ได้ตะกร้าแล้วอ่ะได้ตะกร้า อ่ะมีน้ำมันปลาแซลมอนด้วยนะ แต่ก่อน เอาไหม เอาไว้ก่อน เออยายเอาให้เขาต่อกินคือยายแพ้นะพี่ๆคือยายอ้วกแตกอ้วกแตกอ่ะ เออเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นดูให้เขาตอกแตกไปพี่ๆกันอยู่มามีเรียกมามีเรียก เออปลาเส้น นี่เอารสรสดั้งเดิมนี่แหละ เราเอากระดูกไปให้ตอกแตกมันหมักแทะดีนะ ไป ของเยอะมากเลยนะพี่ๆ ติ๊กตักติ๊กตักมามีไปดูอาหาร มามีเป็นคนดูจะเปลี่ยนสูตรอาหารให้เขาต่อ ไปครับพี่ๆไปจ่ายตังค์กันได้ของแล้ว ครับพี่ๆ อี พี นี้เราจะมา ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่เอ็นดูข้าวตอกนะที่คอย support ค่าขนมข้าวตอกนะครับเป็นพี่ นามสกุลอะไร จำจำไม่ได้เนี่ย จำได้แล้วว่าพี่ประจิตจากสุพรรณบุรีนะครับพี่ๆที่สนับสนุนค่าขนมของข้าวตอกมานะพี่วันนี้เราก็ไปซื้อมาให้น้องเยอะเลยแหละอันนี้เฮ้ยอันนี้ถุงเก็บอึไม่ได้ แล้วเอาเอาถุงเก็บอึไว้ก่อนก็มีทั้งนั่งลงข้าวตอก บังกล้องหมดแล้วนะ ก็มีเยอะเลยนะครับพี่ๆก็คือมีทั้งขนม อ่า
อันนั้นปลาเส้นปลาเส้น
อะไรปลาเซปลาเซน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอามีปลาเซนแล้วก็ อ่า กระดู แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ที่แท้ฟาน ก็อ่านี่
แบนแบน
แบนแบนหมา ซุปไก่หมาแล้วก็อ่านมนมนมแทงหัวสันวะไปแล้วไปแล้วอ่ะอ่ะ
ดูไปแล้วเนี่ยพี่พี่
ไปแล้วไม่สนใครเลยวะ แล้วก็ มีอาหารเนาะตัวเนี้ยเอามาทดลองแล้วว่าข้าวตอกจะกินหรือเปล่า ก็ขอบคุณพี่ จากสุพรรณนะครับที่เอ็นดูข้าวตอกและรักข้าวตอกแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รักข้าวตอกแล้วก็เอ็นดูข้าวตอกนะพี่ๆก็คือแบบขอบคุณหลายๆเลยที่พี่ที่ที่เอ็นดูอันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะแบ่งเด็กๆกินทุกคนเลยนี่ ขอบคุณหลายๆนะพี่ๆที่ที่ยังฮักข้าวตอกอันนี้ก็ ไปแล้วเบิ้งเหมือนกันนั่น ข้าวตอกเอามานี่
อันนี้ของโปรดเลยทาโร่ค่ะทาโร่ปลาเส้นไปแล้วไปแล้วค่ะ
คัน คันอยากสนับสนุนอีกกันทั้งที่เนี้ยเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เอาเอาแบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะ
ก็ตอกแบ่งพี่ คันอันผู้ใดอยากสนับสนุนขอตอกอีกแล้ว กาส่งมาเลยเด้อ
<laughs>
ส่งมาเลยนะครับทักมากันเลยอีฟจากสุพรรณบุรีที่สนับสนุนค่าขนมข้าวตอกนะครับอีพีนี้กะมาขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
อ่ะเรามาดูข้าวตอกกันนะดูดูเอานี่นี่นี่ได้ของโปรดไปแล้วนี่พี่พี่ดูตอกไม่สนใจอะไรแล้วตอกได้ของโปรด
บ๊ายบาย มามันจะขาดเอาแล้วเอามา เดี๋ยวแกะให้เอามานี่